สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง เจ อาร์ Channel นะครับ ช่องหวยฟรี วันนี้ก็เริ่มกลับมาพบกันนะครับ หลังจากผลรางวัลออกไปในงวดวันที่สองมกรานะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะครับ ก็เรียกว่าหมดเรี่ยวหมดแรงนะครับหวยไม่เข้าก็ รู้สึกว่า ไม่มีแรงเลยทีเดียวนะครับ ก็ เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ แต่ละสูตรแต่ละคลิปที่ลงให้ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ เดี๋ยววันนี้เราลองมาพิจารณาดูนะครับ กับสูตรที่เข้าก่อนนะครับ แต่ก่อนอื่นก็มาตรวจการบ้านกันก่อนนะครับ ใน งวดที่ แล้วที่ผ่านมานะครับงวดวันที่สองมกราคมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดตารางนะครับที่เลือกมาให้จับเองนะครับ ก็เข้ามาที่เลขล่างนะครับ ชุดตาราง ห้าหนึ่งนะครับ ส่วนเลข บนนี่ขาดเลขศูนย์นะครับ ชุดตารางนะครับ เข้ามาที่เลขล่างนะครับ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ส่วนที่สรุปให้นะครับ ในงวดนี้ก็ หลุดนะครับ อันนี้เป็นสรุปบนนะครับ กับรางวัลที่ออก สองศูนย์เก้า นะครับ ก็ หลุดนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ หลุดนะครับ จุดสรุปบน สูตรที่เข้านะครับ ในสูตรเลขบนก็ หลักร้อย ที่ได้เลขสองนะครับ ก็จะมีอยู่หนึ่งสูตร สองสูตร สามสูตรนะครับ สองสูตรนี้ลงเทียบชนไว้ชนที่หนึ่งกับสองนะครับ เข้ามาที่ตัวชนนะครับ หลักร้อยบน ส่วนสูตรแรก นี้หลุดไปหนึ่งสูตรนะครับ หลักสิบนะครับ ที่ได้เลขศูนย์ก็จะมีอยู่หนึ่ง สอง สามสูตรนะครับ หลักหน่วยที่ได้เลขเก้านะครับ ก็จะมีอยู่ หนึ่งสูตรนะครับ สองสูตร อันนี้เป็นสูตรเลขบนนะครับ ส่วนสรุปล่างนะครับ สรุปล่างก็ หลุดเหมือนกันนะครับ กับรางวัลที่ออกห้าหนึ่งนะครับ หลักสิบนะครับ เข้ามา ที่เลขห้าส่วนหลักหน่วยนะครับ ไม่มีเลขหนึ่งนะครับ ก็หลุดนะครับ เข้ามาเฉพาะหลักสิบนะครับ จุดสรุปล่าง สูตรนะครับ หลักสิบที่ได้เลขห้าก็มี หนึ่งสูตร สองสูตรนะครับ สามสูตร สี่สูตร สองสูตรนี้ ลงเทียบชนกันชนกันที่เลขสี่กับเลขห้านะครับเข้ามาที่ตัวชน เดี๋ยวคลิปนี้เรามาตามสองสูตรนี้ก่อนแล้วกันนะครับซึ่งเป็นสูตรที่เข้าตัวชนมานะครับ หลักหน่วยที่ได้เลขหนึ่งนะครับ ก็มีอยู่สูตรเดียวนะครับ สูตรที่ได้เลขหนึ่งนะครับก็หลุดนะครับ เข้ามาเฉพาะหลักสิบนะครับสรุปล่างนะครับก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับ ที่มันไม่เป็นไปตามที่เราคิดเราหวังนะครับ ก็มาว่ากันใหม่นะครับในงวดต่อไป ก่อนที่จะมาดูสูตรก็ดูคำเตือนก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเกิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ เจ อาร์ Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube ก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่เข้าตัวชนมานะครับสองสูตรเทียบชนหลักสิบล่าง สถิติของสูตรเข้ามาจากงวดที่ออกห้าเก้านะครับงวดแรกเข้ามาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดของงวดที่ผ่านมา กับผลรางวัลที่ออก ห้าหนึ่งนะครับ หลักสิบล่างเลขห้านะครับ ก็เป็น งวดแรกที่ลงนะครับสองสูตรนี้งวดนี้งวดที่สองนะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับว่า จะเป็นยังไงจะไปต่อหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูของงวดนี้นะครับ สูตรที่หนึ่ง สถิติจากงวดเดียวกันนะครับของงวดที่แล้วสูตรนี้คำนวณไว้ได้ สี่ สาม สอง ห้านะครับกับผลรางวัลที่ออก ห้า หนึ่ง ตัวที่เข้ามาคือเลขห้า ของงวดนี้นะครับ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรกแล้วก็มาบวกด้วย หลักสิบ หลักร้อยหลักสิบนะครับของเลขหน้าครั้งที่สอง แล้วก็หลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ หลักแสนก็คือเลขเจ็ด หลักร้อยหลักสิบ เลขหน้าครั้งที่สองนะครับหลักร้อยคือเลขศูนย์ หลักสิบคือเลขหก แล้วก็หลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับเลขเก้า เจ็ดบวกศูนย์บวกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวกเก้าเป็นยี่สิบสองนะครับได้เลขสอง ตัวแรกลบหนึ่งนะครับสองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งอีกนะครับเหลือศูนย์ ศูนย์บวกสาม ได้เลขสามนะครับสองหนึ่งศูนย์สาม สิบเจ็ดมคหกแปดนะครับ จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ กับ สูตรหลักสิบล่างสูตรนี้นะครับ เรามาดูสูตรที่สองนะครับที่เอามาเทียบชนกันนะครับ ของงวดที่แล้วสูตรนี้คำนวณไว้นะครับแปดห้าหนึ่งสี่ กับผลรางวัลที่ออก ห้าหนึ่งนะครับเลขห้าเข้ามา ถ้าสองสูตรนะครับสูตรหนึ่งสูตรใดไม่ผิดตัวชนก็จะไม่ผิดนะครับแต่ถ้า สูตรหนึ่งสูตรใดผิดนี้ตัวชนก็จะผิดนะครับ ของงวดนี้นะครับตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักพันนะครับบวกกันสองครั้ง แล้วก็มาบวกด้วย หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งแล้วก็หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่สอง หลักพันก็คือเลขศูนย์ หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับเลขหก หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองครับเลขสอง บวกกันแล้วได้แปดนะครับ ได้เหมือนเดิมนะครับตัวแรกลบสามนะครับ เหลือห้า ห้าบวกหกนะครับเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ ห้าแปดหนึ่งสี่ สิบเจ็ดมคหกแปด จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ในงวดนี้ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับระหว่างสองสูตร เลขสองไม่มีนะครับมีเลขหนึ่ง เลขศูนย์เลขสามไม่มีนะครับ ชนกันที่เลขหนึ่งนะครับตัวเดียว หนึ่งตัวเดียวเพียวๆนะครับ สิบเจ็ดมคหกแปด จะมีมาหรือไม่นะครับจะไปต่อหรือเปล่านะครับในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับท่านผู้ชมก็ ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับจะไปต่อหรือเปล่านะครับทั้งสองสูตรนะครับเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ สูตรเก่าที่เคยเข้าก็อาจจะหลุดได้นะครับสูตรใหม่ก็อาจจะเข้าก็ได้นะครับไม่มีอะไรแน่นอนก็ย้ำกันอยู่เสมอนะครับการตัดสินใจขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ชอบถูกใจตรงใจก็นำไปใช้นะครับแต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่นะครับหรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ